ก็จงพราวพราวสักกาวมันดังดวงดาวที่สงคราม พราว พราวทองนภา โอ้เธอ จะเป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว พราวพราวพราว
มาอมยิ้มก่อนนอนกับพวกเขาค่ะ โชว์พราว
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ พบกับเราอีกแล้วครับในช่วง
โชว์พราว แนะนำตัวกันอย่างน่ารักน่ารักสักนิดนึงค่ะ
อ่า
ฮ่องเต้ครับ
ลิตาค่ะ
จ๊อบครับ
คังป้อยครับ
อ่ะ ทันอ่ะ
เออเออ
ฮะนะ
ไม่รู้
ไม่เป็นไรอะอยู่ไปก็เงียบๆนะ
ใช่สองสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยพูดอะไรอยู่แล้วอะจริงๆก็ไม่ต้องมีเขาก็ได้เนาะ
อืม อืมเลยเลยงั้นงั้นคุยเลยแล้วกัน
อ่ะคุยเลยคุยเลยครับอ่ะ
คุยเลยแล้วกัน
วันนี้พูดเรื่องอะไรคะ
โอ้ยวันนี้แน่นอนเลยวันนี้
อืม
จี ที เอช มาเยี่ยมเราถึงบ้านเลยนะอ่า
อ่า
แน่นอนเราต้องพูดกันเรื่อง หนังครับท่านผู้ชมครับเยอะ
เรื่องหนังเนี่ยถ้าถามผมนะ
เยอะแยะเลย อืม
เออ
ผมอยากรู้ว่าระหว่างหนังดังกับหนังที่ไม่ค่อยดังเนี่ย
อืม
องค์ประกอบของมันต่างกันยังไง
เออจริงๆเห็นหนังอย่างแรกเนี่ยเราจะนึกถึง
อ๋อโอ้
โปสเตอร์เนี่ยต้องมาก่อนเลย
โปสเตอร์ดิ
บัตเตอร์
โอ้
อะไรเนี่ยโชว์พราวพราวนักรักซะอะไร
ใช่
ใครคิดเนี่ยน่ารักซะเนี่ย
ใช่
อ่ะคุณแนะนำตัวก่อนสิคะ
สวัสดีครับธันวาครับ
ทำอะไรเนี่ย
เออ
เอามาประกอบการพูดคุยวันนี้เป็นโปสเตอร์หนังให้เลย
หนังชื่อเรื่องว่าอะไรนะ
โทรพาวนักรักเลย
รักสั้นเลยอยู่ไหน
แล้ว
มันรัก
ไหนเลยวะ
รักสั้นเลยมันไม่ได้เตรียมเลยนะเนี่ย
ตา เอาเก็บดิเก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บไป
เก็บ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 เฮ้ย
อ๋อเดี๋ยวผมไปส่งครับ
โอ้ยชัดเลย
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 
อ่า อันนู้นเลยครับนู้นเลยครับ
ทางทางถือป้ายทางถือป้าย
เอาไปไปกระจายหมด ค่ะตัววันนี้ก็เสร็จเราอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ
มีผมอยู่ด้วยนะ
โอ้ย
โอ้
หอมเลย
ยังจะทำกันอยู่นะงานนะ
เอ้าต่อเรื่องหนัง
อ่ะเรื่องหนังหนังไทย
เออ อ่า
อืม
เรื่องแรก
ในประเทศไทย
อืม
คือเรื่องอะไร
อืม
ถามสี่คนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้อะไร
โอ
อ่ามัน
้
แต่ผมเนี่ยก็พอจะมีความรู้อยู่นิดหน่อยครับภาพยนตร์เรื่องแรกที่ถ่ายทำในประเทศไทยครับผมชื่อว่านางสาวสุวรรณถ่ายโดยฝรั่งด้วยครับชื่อว่านายเฮนรี่แมกเรย์ครับผมเป็นผู้กำกับ
นี่
โอ้ย
เตรียมมาเนี่ย
บริษัทใหญ่มากบริษัทใหญ่มากทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับคือ Universal นั่นเอง
ครับโอ้
โอ้ ย
มาถ่ายในประเทศไทยทั้งเรื่องเลย
ใช่ที่สำคัญพระเอกคือไม่รู้จักเว้ย
พระเอกคือใคร
อย่าถามเยอะสิ
เออเขาเตรียมมาแค่นี้
อ่า เออเตรียมมาแค่นี้
เดี๋ยวก่อนแล้วใครบอกว่าวันนี้ชัดเลยวันนี้ธันวาจะชัดใครบอก
ชัดเลยชัดเลย
ชัดเลยว่าเนี่ยเทปสุดท้ายแล้ว
อยากรู้อะไรเพิ่มก็ search Google กันแล้วกัน
เออเออ
เดี๋ยวเรามีหนังที่มันแบบมันดังมากเลยนะ
อ่ะ
เออ
หนังที่ดังสำหรับคุณธันวาเนี่ยค่ะ
เออ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้รายได้หนังไทย ขึ้นไปทะลุหนึ่งร้อยล้านบาท
โอ้โห อันนี้เรื่องแรกเลยป่ะเรื่องแรกร้อยล้านเลยป่ะ
เป็นเรื่องที่ทำได้ทะลุยอดเพดานเลย
พูดไป
อันนี้ไม่ไม่ตลกนะ
ไม่ตลก
เรื่องจริง
ผมไม่ใช่คนอย่างพี่มาตลกอะไรไร้สาระ
เอา
มันด่าเราด้วยนะ
เออ
พูดไปนึกภาพไม่ออก
เออ
อืม
เรามี
อ่ะ
แต่ผมเชื่อว่าทุกคนจะจำภาพเหล่านี้ได้ครับผม
คุณจ๊อบคุณอยู่ตรงนู้น
อ่ะ
เออไปนู่นเลย
อ่าครับ
แล้วรอดูว่าเนี่ยคือเรื่องอะไร
ให้
แล้ว
ร้อยล้านเลยนะเออ
ผมทายใช่ไหม
เป็นผู้ชมทางบ้านช่วย
ให้คุณทายเลย
เป็นผู้ทางบ้านโอเคโอเค
ทายหน่อยช่วยทายหน่อยเออเดี๋ยวทายกัน
ท่านผู้ชมทางบ้านก็คิดคิดตามคิดตาม
ครับ
ครับผมนะฮะคิดตามนะฮะ
เรื่องนี้มีมะนาวครับ
มันนะ
อ่า
ไม่ใช่มะนาวธรรมดาเป็นมะนาวที่หล่นลงมาด้วย
อ่ะ
มะนาวหล่น
อ่าเดี๋ยวมะนาวหล่นแล้วปุ๊บเอื้อมมือไปวับ
ปั๊บ
ปึ๊บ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 
วับวับวับ
ปึ๊บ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 
อ๋อผมนึกออกแล้ว
นะ
เฮ้ยเรื่องอะไร
รู้แน่นอน
ชัวร์
เออ
อ่ะ
แม่นาค
ถูกต้องครับภาพยนตร์ที่ผมพูดถึงคือเรื่องนางนาคครับผมกำกับ
ครับ
ค่ะ
โดยคุณนนทรีนิมิบุตร
ครับ
ไม่
เรื่องนี้มีภาพจำเยอะมาก
อันนี้อาจจะมีภาพจำ
แน่มีอะไรภาพจำชัด
ครับ
เราก็อาจจะมีแบบคำที่จำกันได้บ้าง
มีต้องมีอุปกรณ์อะไรไหมครับ
ๆมานี่เออ
มีอุปกรณ์อ๋อเราต้องเตรียมอุปกรณ์นิดนึงนะคะเราไม่ได้เตรียมมาเราต้องการปกเสื้อเราก็ดึงขึ้นมา
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ทำอะไรเนี่ย
โอ้โหนี่
โอ้โหหล่อเลยเห็นไหม
ไม่พอหรอกไม่พอหรอก
หล่อไม่พอหรอกเอาใส่
อืมไม่พอหรอกอืม
อันนี้นะฮะ
แว่นดำด้วย
แว่นดำใส่อย่างนี้
เป็นแว่นที่ไม่ขี้ขาด
เขาต้องใส่อย่างนี้เขาต้องใส่อย่างนี้
<laughs> เออเออถูกแล้วถูกแล้ว
เท่มากเลย
แว่นเดี๋ยวมองไม่เห็นไงต้องมีสายตาด้วยไงเออถูกแล้วไง
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อยู่ตรงไหนครับผมอยู่
อ่า
อย่างนั้นเลยพร้อมแล้ว
พี่แดง ไอ้เฮียหงแก๊งมังกรมันชักจะกำเริบเสิบสารเข้าทุกวันแล้วนะพี่ เราจะจัดการมันยังไงดีครับลูกพี่
แล้วแต่ปุ
ผมว่าเราลุยมันเลยดีไหมครับ
ไป
เดี๋ยวก่อนพี่แดง
งั้น
อย่าไปเลยนะฉันขอ
วรภา เป็นเมียเรา ต้องอดทน
ขอตอบครับ
ขอตอบครับ
เรื่อง
สอง สี่เก้าเก้าอันธพาลคลองเมือง
อันธพาลครองเมือง
เออเออเออใช่ใช่ใช่เป็นอย่างนี้ คนดูจำได้
แต่สิ่งที่สังเกตได้ง่ายๆ
ครับ
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยภาษาเนี่ยมันสำคัญมากกับ
เฮ้ย
เออเออเออ
ภาพยนตร์
อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เอาภาษาแบบอื่นๆน่ะมาเล่นน่ะ
เอาแบบ
อืม
จะได้อารมณ์ไหมเออแบบจะได้อารมณ์ไหมจะเป็นอันธพาลของเมืองอยู่ไหม
เก่ากว่านี้มาเล่นไหม งั้นเราก็จัดให้
อ้ายแดง
เออได้ว่ะ
ฉันว่าเฮียฮงแก๊งมังกรมันชักจะกำเริบเสิร์ดสาร มาดแม้นว่าเราต้องไปบุกกำจัดมันเพียงชั่วเขียวหมากแหลก
มันจะใส่แล้วมันจะถอดทำไม
นี่จะถอดอีกไหม
พี่ว่าเราไปลุยให้มันแหลกสลายไปคามือข้าเลยไหม
อย่าทำการเช่นนั้นเลย ฉันขอ
วรภา เป็นแฟนเราอ่ะ ต้องอดทน
มันไม่ได้จ้ะ
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่
อ่ะ
อ่ะ
เรื่องนี้ขอคนหนึ่งอ่าลิตาแล้วกันอ่า
อ่าลิตาลิตาลิตาอ่า
โอเค
พุ่งเลยไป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 อยู่ตรงนู้น
แล้วเราใครทายใครทายพวกเราทายอ่ะ
ไปไปอ่าครับ เรื่องนี้เนี่ยพระเอกเขาเป็นช่างกล้องระดับมือโปร
ไอ้ยักษ์
มึงเล่นอันตราย
ครับ ถ่ายโอ้โห
โอ้โห
ผมห่วงเวทีมากเลยอ่ะ
อืม
ผมผมโอ้รู้สึกว่าปวดปวดหลังปวดคอเหมือนเหมือนเหมือนมีใครมานั่งเกาะไหล่
อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่
พระเอกชื่อแบบเท่ๆแบบอ่าอารมณ์อนันดาอะไรเงี้ยมี
อ๋อ
อ๋อ
อ่าอารมณ์แบบ
อ๋อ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 
ผมขอผมขอขอลองตอบก่อนครับ
อ่ะ
ครับ
พระเอกอนันดา
อ่ะ
เป็นช่างภาพด้วยถ่ายรูป
ใช่
อ่า
อ่ะ
ปวดคอด้วย
เรื่องนี้ไปต่างประเทศด้วย
ไปดิ
สบายดีหลวงพระบาง
หลวงพระบาง
โอ้ย
เดี๋ยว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  มีช่างภาพแล้วมีผู้หญิงตัวท้วมๆขี่คอ
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่น่าสบายดีหลวงพระบาง
ต้องชื่อเรื่องว่า
เอ๊ะ
ลำบากจังหลวงพระบางอ่ะผมว่าไม่ใช่ชัตเตอร์ใช่ไหม
อืม
ถูก
เฮ้ยชัตเตอร์หาเออ
เออ ชัตเตอร์นี่
โอ้ชัตเตอร์
เฉลยชัดๆเรื่องอะไรนะ
ชัตเตอร์
เออ
เออ
อ๋อที่เป็นหนังผีใช่ไหมหนังผี
ใช่
เออ
เรื่องนี้ดังมากนะ
เปลี่ยน mood หนังแอคชั่น
ขอ
จริงเหรอ
พี่จ๊อบเลยพี่จ๊อบเรื่องนี้
มีอยู่เรื่องหนึ่งผม
คน
เออ
มีเรื่องหนึ่งหนังแอคชั่น
ดูทางบ้านรอดูเลย
เออ
ครับผม
เป็นประโยคเด็ดด้วยและ
เดี๋ยว
เออ
อ่า
ท่าเด็ดด้วย
โอ้โห
ท่าของพระเอกคนเนี้ยใครเห็นนะรู้เลยเรื่องอะไร
เหรอ
อ่ะ
อ่ะ
อืม
ไหนลองดิ
ช้างคุณอยู่ไหน
อ่า
อยู่
อยู่นี่
อยู่นี
นี่
่
อ่ะฮะใครๆก็รู้ว่าช้างผมอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
เออ
อ่า
อ่า
อืม
อ่ะช้างไม่เอาแล้วไม่เอาช้าง
เฉลยจะเดี๋ยวจะเฉลยเฉลยให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเมื่อกี้ชื่อเรื่อง
อ่า
เออ
อะไรคะ ยังอีกชื่อเรื่องอะไรครับเมื่อกี้
ต้มยำกุ้ง
อ่า
แฮ่
เออ
แก้วไม่มี
เอออันนี้ก็เอามาคุยกันสนุกสนุกว่าหนังไทยจริงๆอะมันมีเสน่ห์นะ
อ่า
จริง
หลายคนบอกว่าชอบดูหนังฮอลลีวูดเท่านั้น
อืมหนังฝรั่งอย่างนี้
อ่า
เออซึ่งจริงๆมันไม่ใช่หนังไทยเดี๋ยวนี้สนุก production เขาก็ดี
อืม ใช่
คือคือเนี่ยพูดสรุปแล้วใช่ไหมครับ
อ่า
จะจบช่วงแล้วนะ
ใช่
อ่ะ
ผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากทำมาก
ครับ
เกี่ยวกับหนังด้วย
โอ้โห
อ่ะ
หนังเรื่องนี้ผมชอบที่สุดเลยครับ แต่ผมขอเล่นเองนะ
อ่า
อ๋อเหรอเหรอ
อ่ะ
อ่าเชิญเชิญครับ
อ่า
เออ
เชิญครับ
อันนี้เป็นภาพจำในหนังเรื่องหนึ่งแล้วหวังว่าทุกคนจะจำมันได้นะครับ
เชิญเชิญเชิญ ไป
ดากันดา ฉันรักแกว่ะ
แกมาบอกอะไรเอาตอนนี้อ่ะ ขอบคุณโชว์พราวค่ะ
ก็จงพราววาวพราวสักดาวมันดังดวงดาวที่สูงค่า
ค่ะในค่ำคืนนี้นะคะมีแต่เรื่องราวที่น่าประทับใจแล้วก็แขกรับเชิญที่สุดยอดมาก แต่ถึงเวลาต้องส่งคุณผู้ชมเข้านอนแล้วล่ะค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ศุกร์หน้าใน พราวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก็จงพราวแววแวบวาวสกาวมันดังดวงดาวที่สูงค่า พราวพราวบนท้องนภา โอ้เธอ จะเป็นใครนะ เธอจงพราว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 แล้วไปถึงที่ปรารถนา พราววาววับวาว
ทุกครั้งเนี่ยผมมองผมมองแค่ก้าวต่อไปอะครับก้าวต่อไปเรื่อยๆก้าวต่อไปที่เราจะเราจะไปเหยียบมัน ตลอดเวลาในในในวันข้างหน้าเรื่อยๆอะฮะ พลาดไปบ้างก็ไม่เป็นไรแล้วครับสองสามวันเดี๋ยวมันก็ลืมก็ก้าวเอาใหม่มอง มองแค่มองแค่ก้าวตัวเองครับอย่าไปมองก้าวของคนอื่น